เราจะขี่รถ ชมเมืองนะจ๊ะเนาะ เรามาขึ้นรถอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะจ๊ะพี่น้องนี่
Voilà, des bars.
Ah, d'accord. Oui. Oui, oui, oui. อันนี้เป็นถนนแข่งรถนะจ๊ะเนาะฟอร์มูล่าวันที่โมนาโกนะจ๊ะ อันนี้เขาสร้างใหม่นะจ๊ะพี่น้อง สร้างใหม่เลย มอนตากาโร มอนเตการโร โอ้ นี่เป็นโรงแรมเดอะปารีสนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ยมีแต่ยี่ห้อ เฟอร์รารี่ โอ้ รถหรูต้องอยู่นี่พี่น้อง อุ้ย มีทุกสีเลย เฟอร์รารี่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสิมาถ่ายรูปจ้ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายรูป ฝั่งนี้เป็น <laughs> ตอนนี้เราขี่รถผ่าน มอนเตการโร เป็นคาสิโนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาจ้า เดี๋ยวเราจะมาอีกรอบนะจ๊ะ ออกมาดูฝั่งซ้าย อันนี้น่าจะเป็นที่ซักผ้าสมัยก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
Il
เฮ้ย
avait les draps, il avait tout. Ah.
เป็นที่ซักผ้าสมัยก่อนของเมืองโมนาโคนะจ๊ะ เพิ่นบ่ได้ทุบเด้อพี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดหลังคาไว้เรียบร้อยจ้ะ อนุรักษ์ไว้ อันนี้เป็นที่ซักผ้าสมัยก่อนเนาะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะจ้ะ อันนี้เป็นกำแพงเมืองเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง กำแพงเมืองโมนาโคสมัยโบราณเนาะจ้ะ อันนี้เป็นด้านหลังเนาะจ้ะ เป็นด้านหลังของมิวเซียม ด้านหลังพิพิธภัณฑ์เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เราก็จะเจอฝรั่งลาวอยู่ตรงนี้หนึ่งคน ฝรั่งลาวอยู่ตรงนี้ครับ ใส่แมสอยู่ครับ
Il est bien.
อันนี้เป็นมุมข้างหลังเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราจะเดิน อุ๊ย แล้วเราจะเดินเนาะจ้ะ มันจะไปโผล่ตรงไหนพี่น้อง เดี๋ยวถาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
Ah putain.
ตรงนี้มีชายหาดเล็กๆเนาะจ้ะพี่น้อง มอนเตลาบา
Il est sympa là.
เว้ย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  d'accord มีชายหาดส่วนตัวเล็กๆจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยเล่นอยู่ มันจะมีโปลิสนะจ๊ะเนาะ มีตำรวจ รอให้คนใส่แมสเนาะจ๊ะ ให้นักท่องเที่ยวใส่แมสเนาะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เราใกล้จะถึงแล้ว ตรงนี้เป็นเมืองใหม่เนาะจ๊ะพี่น้อง สร้างใหม่แต่ว่าสถาปัตยกรรม สมัยก่อนเนาะจ๊ะ เพราะว่าหลังนี้ทาโวนี่ค่อย หลังนี้สร้างนี่ค่อยอยู่จ้ะ ค่อยก็อยู่ฝรั่งเศสนี่แหละเปวัวเบีย ว้าว พ่อบ้านหาห่มอยู่เลย เห็นปะ มาถึงแล้วจ้า อันนี้เป็น มอนตกาโรนะจ๊ะ โมนาโคนะจ๊ะ อันนี้เป็นท่าเรือนะจ๊ะเนาะ ท่าเรือเมืองโมนาโคจ้า ไปตามพ่อบ้านไป วิดีโอนี่ว่า <laughs> วิดีโอ อันนี้เป็นด้านหลังเนาะจ๊ะพี่น้อง เป็นด้านหลังของคาสิโนจ้ะ เดี๋ยวเราจะไป ดูด้านหน้านะจ๊ะเนาะ พ่อบ้านนั่งรอแล้ว เพราะว่ามันแดดร้อนมาก <laughs>
Vécu.
เฮ้ย แดดร้อนจ้ะพี่น้อง อ้าย ปลาอะไรตัวชดิ ก่อนอากุเตะอากุเตะ อากุเตะ โอ้ <laughs> มาเลือกยี่ห้อรถด้วยพี่น้อง ใครจะยี่ห้อไหน อะไร โอ้ ว้าวเมอร์ซิเดส
Mercedes, on voit pas.
สีฟ้าเมอร์ซิเดสเบนซ์จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอะไร เบนเทร สวยป่ะพี่น้อง สวยมากคันนี้ สวยสวยสวย คันนี้เป็นอะไรอ่ะ โอ้ข้าพเจ้าบ่ฮู้ยี่ห้อเด้อพี่ ออดี้แล้วจ้ะนะพี่น้องคันนี้ออดี้จ้ะสุดยอด ออดี้ V10 จ้า อีกกัน เรามาชม รถหรูกันเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้อยู่ตรงหน้าคาสิโนนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งรถหรูเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเบนซ์ ว้าว C'est quoi chérie?
Hein?
Te vois en face, c'est quoi นายมือ
Allez,
ฮะ
McLaren.
ว้าว เมอร์ซิเดส ฮะ
Ça va pas beaucoup, ce Mercedes McLaren. Ah, c'est là aussi. Là.
อันนี้ก็เมอร์ซิเดสอันนี้อะไรอ่ะ เมอร์ซิเดสปาอะไร
T'as vu le moteur comme il est long, là?
อุ้ย
6 litres 3.
6 ลิตร 3 6.3 ลิตรพี่น้อง
Alors, on va passer parce que j'aurais.
แล้ววะโอเค อะไร อะไร ตรงนี้เป็นโรงแรม สิกัว
L'hôtel de Paris.
Hôtel de Paris เขาไม่ให้เดินผ่านนะคะพี่น้อง มีแต่นักธุรกิจนะจ๊ะ อะไร เขาไม่ให้เดินผ่านนะคะ มีแต่นักธุรกิจนะจ๊ะ พี่น้องมีแต่รถหรูจ้ะ อันนี้คือโมนาโคนะจ๊ะเนาะ หน้าโรงแรมเดอะปารีส ว้าวชิลี เป็นไงก้อน สิกวะเฟอร์รารี่ โอลาลา อันนี้เฟอร์รารี่จ้ะพี่น้อง เฟอร์รารี่ดำเลย
On peut se mettre là, parce que là, on est là, mais
อันนั้นก็เฟอร์รารี่
on est là, mais
เฟอร์รารี่
marché là-bas.
Non, pas marcher là-bas, chérie. เบนเทรเฟอร์รารี่ Ici กับเฟอร์รารี่ อันนี้ตรงคาสิโนนะจ๊ะเนาะ คาสิโนเมืองโมนาโกจ้ะ ฝั่งนั้นเป็นโรงแรมเดอะปารีสนะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยทำไมเขาโยนเงินใส่ ไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาก็โยนมั่งพี่น้อง มีโยนเงินข้างล่างนะจ๊ะเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเพราะอะไรเขาถึงโยน ตอนนี้เราอยู่ที่ โมนาโคนะจ๊ะพี่น้อง สวยมาก คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากจ้ะ สุดยอด อันนี้เป็นโรงแรมเดอะปารีสนะจ๊ะเนาะ เรามาดู Easy Channel กัน Channel
Ah,
เรามาดูอันนี้เป็นร้าน Chanel นะจ๊ะ เป็นช็อปหรูหรามาก Ici c'est quoi
oui.
Louis Vuitton
Oui, Vuitton, ça.
อัมบา Louis Vuitton เชลี อันนี้ร้าน Louis Vuitton นะจ๊ะ ร้านกระเป๋าแบรนด์เนม พาช้อปปิ้งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ช้อปปิ้งหรือถ่ายรูปเบิ่งซื่อๆ กระเป๋าได้ใบหนึ่งซื้ออันหน้าได้ธงหนึ่งพี่น้อง อันนี้เขา ทำใหม่ทั้งหมดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิหารูปเก่าๆมาโพสต์นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเรามีรูปเก่าอยู่ อันนี้เป็นเมืองไฮโซนะจ๊ะโมนาโก
J'étais à l'hôtel.
โมนาโก โมนาโก โมนาโกตา เบนซ์ค่ะพี่น้อง เบนซ์นะจ๊ะ มีแต่รถเบนซ์นะจ๊ะ เบนซ์จ้า กันตัวมาเชละบ้าจะมาเชอีซี เดี๋ยวอ้อมพี่น้อง ไหว อันนี้เป็นร้านอาหารนะจ้า เป็นร้านอาหาร รีสอร์ท เล็งไปหาเบนซ์สีฟ้าล่ะพี่น้อง โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบนซ์สีฟ้าเนาะจ๊ะเนาะ นี่คือรถเบนซ์นะจ๊ะ สีฟ้าสวยมาก น้ำพักพี่น้อง อันนี้เป็น Porsche แล้วก็เบนเทรนะจ๊ะพี่น้อง เบนเทรก็สวย อันนี้เป็นออดี้แล้วจ้ะ แล้วก็เบนเทร สีนี้สวยมาก อันนี้เป็นออดี้นะจ๊ะ เป็นออดี้พี่น้อง ส่วนฝั่งนั้นเฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่เต็มแต่ว่า เขาไม่ให้ผ่านเนาะจ้า อะไร ตามพ่อบ้านกลับ บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง C'est quoi ici? Mercedes Benz อะไร C'est quoi chérie là-bas Benz?
Les deux Mercedes.
เออ Mercedes Benz ทั้งสองคัน เลย
Ça, c'est Mercedes McLaren.
มากระเรง ลอเตอร์ Mercedes กว่า
Mercedes tout seul, 6 litres 3.
Pourquoi
Moteur, grand moteur. Hein.
Pourquoi tête beaucoup?
Ah, parce que le moteur, là-haut.
อ่า
<laughs>
อันนี้เป็นโรงแรมเดอะปารีสเนาะจ๊ะเขาไม่ให้เดินผ่านนะ เขาไล่ เขาบอกไม่ให้ผ่าน คุณต้องไปผ่านตรงแดด ตรงไม่แดดห้ามผ่านอะไร เราจะกลับแล้วนะคะ เพราะบ้านร้อนไม่ไหวแล้ว เฉลี
Ah, c'est
Là-bas c'est quoi Bentley
Ah oui, la Ferrari.
Ferrari
Ferrari et la Rolls-Royce.
Rolls Royce Rolls Royce chérie Rolls Royce chérie
C'est russe, ça, la Rolls-Royce. C'est russe, ça.
โอเคเนาะค่ะเนาะ ร้อนมาก แมสก็ต้องใส่จ้ะ เพราะว่าตำรวจ บ๊ายบายเนาะจ้ะเนาะ Bigone.